ยังยังเอาเนี่ยได้แล้ว
I would sooner rip your beating heart from your chest.
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ่าตอน
ผมเจเจโคลสครับ
อ่าผม KruJazz นะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกม Orc Must Die ทู
Orc Must Die two
แต่เครื่องแต่งกายอาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนะ
นะครับ
<laughs>
ใช่ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้เรายังอยู่ในเฟซบุ๊กนะฮะดูของนะฮะต้องเอาเวลานี้ครับอ่า
ผมเอาของมาพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้คือคุณเดนเจอร์โค้ดเป็นคน host นะฮะฉะนั้นเขาจะไวกว่าผมหน่อย
Try this on for size.
อ่าครับคุณแจ๊ดดูประตูนี้ไปนะฮะ
จะพยายามดูครับ
ดูไปครับดูไปครับ
เทปนี้พิเศษสำหรับช่วงฮาโลวีนนะฮะ <laughs>
Just for you.
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ช่วงฮาโลวีนเราก็ไม่มีชุดนี้ใส่นะครับ <laughs> ไม่ได้วิเศษวิเศษวิโสอะไรมากกว่านั้น
ถูกเลยครับผม
พร้อมยังครับ
ผมครับ
กดแล้ว
ป๋าไปก็เกิดลงพุทธครับ
มาแล้วครับยักษ์มาแล้วฮะนี่ครับเราไม่หนีผีครับเกมนี้เราหนียักษ์ครับเออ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 ติดพิษเออติดพิษ
เห็นมา ไม่ว่าเดี๋ยวก็รับรับผู้หญิงคนชายมีเยอะเป็นเด็กปากคนกัน
ต้องบอกว่าแหลกมากนะฮะ <laughs> ขนาดเสียงคุณเนเจอร์โค้ชยังได้ยินแบบกระตุกเลยนะฮะเอ้าเชี่ยประตูไหนเนี่ย
กันละนะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว อือแผ่นแผ่นกระบาล
Out of the frying pan into my fire.
เอาประตูเดิมประตูเดิม
ขวา
มาแล้วมาแล้ว
และ รถด้วย นะใน นะ ก็
โอ้โอ้โอ้อะไรอะ นี่คือผลของการแหลกนะฮะ เชี่ยไม่ทันแล้วแหลกจนดูไม่เห็นเลยครับว่ามีศัตรูวิ่งเข้าไปแล้ว
ดีไป เต็มที่ คอยไป วางได้นี้ ผมทำหน้าผมแล้วหน้า หมด
โอ้โหดูคนในเจอโค้ดเขาวางของนะฮะ
ครับ ดี ได้ ครับ อาจจะกว่า ต้องมันอะไรผม มันอะไร
ไป
เอาละ
Keep it coming.
ไป
โอ้ยตัวเบลอเลย
เมต จะแอป ครับ ของเป็น ของทาง เดี๋ยวต่อ
มาแล้วมาแล้วประตูนี้แล้ว
เอา ไม่ แตกนะครับ ว่า ผม คนไป
เอ้า
ได้
เมื่อกี้ผมเห็นคุณแม็กตกหลุมลงไปอะ เห็นคุณแดงเจอร์โค้ดหล่นหลุมไปเมื่อกี้ฮะ เอ่อโทรศัพท์ผมดังเรื่อยๆเลยฮะ ใครมาโทรเข้าตอนนี้เนี่ยว้าว
จะมีกัน ด้วย หลบ เอ จบ
Now that's a sticky situation. <laughs>
โอ้เมาเมาเมาโอ้เมา
Sweet. Yeah, Kill streak.
โอ้ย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 นี่คือผลทางการแหลกนะบางทีเห็นว่ามันไม่ตายแล้วนะจริงๆเรายิงตายแล้วนะ
ไป แล้ว
ประตูนู้นประตูนู้นประตูนู้น อ้อมยิงจากข้างหลังครับอ้อมยิงจากข้างหลัง เรียบร้อย เวฟสุดท้ายแล้วลูกพี่
Delightful trap.
พร้อม
Dibs on the orcs!
โอ้อะไรอ่ะอ๋อมันโดนไฟนะฮะ เฮ้ยประตูนู้น
Now, how many was that? Ah, who cares?
เนื่องจากประตูนี้ไม่ค่อยมีกับดักนะฮะ โอ้
<laughs>
ไอ้รุด
โอ้ยเมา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  เย้ <laughs> ไอ้เหี้ยจบด่านอย่างงงๆ
เออ สเตนแล้วสเตนไปแล้ว แหม
เออ
กระตุกกันพอสมควรแต่ก็ใช้ได้
นะฮะกระตุกพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
นะครับ
อ้าวได้คนแคระการเดียนมานะฮะ
<laughs>
การเดียนคนแคระมาทำไมวะเนี่ย
ใช่ครับได้การเดียนแค่มาครับก็ การเดียนประเภทใหม่ได้มาของภาคอาตีใกล้ได้ก็ปาระเบิดได้นะ
อ๋อครับผม
เป็นอะไรที่ ได้สนุกเลยนะ เป็นการเดียนที่มาใหม่ของภาคนี้ครับ
อ่าโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเทปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะกับ multiplayer เล่นช่วงฮาโลวีนนะแต่นี้ขอเรียกช่วงว่า Orcloween นะฮะ
ครับผม
<laughs> Orcloween นะฮะ วันปล่อยยักษ์นะฮะ
เป็น Orc โกรวีนะฮะ
<laughs>
ใช่ครับ Orc ครับ
โอเคครับผมอาจจะมีกระตุกกระตุกแหลกๆกันบ้างนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันเทปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ